ช่วยด้วยเชื้อราแมวรักษายังไง ตื่นมาช็อกกับแผลที่อักเสบเพิ่มเติม ฉันถอดถุงมือเองและเกาเองเรียบร้อยจ้ะ นี่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วหลังจากที่หาหมอ บุ๊กก็พยายามดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ทำแผลทายาเช้าเย็น กินยาแก้แพ้ก่อนนอน ใส่ถุงมืออีกข้างป้องกันตัวเองเกา เปลี่ยนผ้าปูที่นอน อยู่แต่ที่คอนโดไม่เจอแมวที่ไหนเลย ไม่ได้กลับบ้านที่เลี้ยงแมวไว้ และไม่ได้แวะเล่นกับน้องแมวน้องหมาข้างทางเลย หลังจากที่ไปหาคุณหมอขูดผื่นไปตรวจหานะคะ พบว่าเป็นเชื้อราแมว มีจุดที่ลามอีกประมาณ สองสาม จุด จุดที่ลามเล็กๆเนี่ยเริ่มแห้งและใกล้จะหายแล้ว ในส่วนแผลใหญ่ตรงกลางมือนี่แหละที่น่าเป็นห่วง กินยาทายาแผลก็เหมือนจะแห้ง แต่ก่อนนอนจะมีอาการคันมาก คุณหมอห้ามปิดแผลห้ามใส่ถุงมือห้ามทำอะไรกับแผลเลย บุ๊กเลยใส่ถุงมืออีกข้างนอน แต่ก็ถอดถุงมือเกา